มาครับคุณผู้ชมหลังจากจบงาน Motor Show 2023 แล้วครับ ต้องบอกว่ายอดจองในปีนี้เนี่ยกระเตื้องขึ้นอย่างมากนะครับ และคอนเทนต์ในคลิปวิดีโอนี้ครับเราจะพามาดู 10 อันดับแบรนด์รถยนต์ที่มีการจัดจำหน่ายในประเทศไทย แบรนด์ไหนจะมียอดจองเยอะที่สุดในงาน เอาสัก 10 อันดับแล้วกันนะครับคุณผู้ชม ถ้ามันมากไปกว่านี้เนี่ยคลิปอาจจะยาวเกินไปครับ คัดมาเน้นๆ ยอดจองสูงสุด 10 อันดับ จะมีแบรนด์อะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมๆกันเลยครับ เริ่มที่อันดับ 10 ก่อนแล้วกันนะครับคุณผู้ชมนั่นก็คือรถยนต์จากแบรนด์ Ford นั่นเองครับในงานมอเตอร์โชว์ปีนี้ครับ Ford ทำยอดจองได้ลดลงเล็กน้อยครับจากปีที่แล้วมียอดจองเกือบ 1,800 คัน แต่ในปีนี้ครับตลอด 14 วันที่ผ่านมา Ford มีการจองอยู่ที่ 1,630 คันเท่านั้นครับเรียกได้ว่าลงมานิดหน่อยครับจุดขายสำคัญของ Ford ในปีนี้ครับก็หนีไม่พ้น Ford Ranger นั่นเองครับไม่ว่าจะรุ่นปกติรุ่นธรรมดาหรือแม้แต่รุ่น Ranger ครับได้รับกระแสตอบรับที่ดีและก็ยอดจองที่มากที่สุดนั่นเองครับ อันดับที่ 9 ครับเป็นน้องใหม่ในบ้านเรานะครับแล้วก็เข้างานมอเตอร์โชว์ครั้งนี้เป็นครั้งแรกเลยนะครับคุณผู้ชมนั่นก็คือแบรนด์รถยนต์สัญชาติจีน BYD นั่นเองครับปีก่อนหน้าไม่ได้เข้าร่วมแต่ปีนี้เข้าร่วมแล้วก็รั้งอันดับ 9 เลยนะครับสำหรับยอดจองทั้งสิ้น 2,737 คันนั่นเองครับอย่างที่คุณผู้ชมทราบดีครับว่าปีนี้กับปีที่ผ่านมาเนี่ยมันคือปีของรถยนต์ไฟฟ้า BYD เองครับก็มีการเตรียมเปิดตัวอีกหนึ่งรุ่นนะครับนั่นก็คือ BYD Seal นั่นเองครับก่อนหน้านั้นครับก็จะมี BYD Atto 3 ครับและก็ที่เปิดตัวใหม่ล่าสุดในงานมอเตอร์โชว์ครั้งนี้พร้อมกับเปิดจองและก็ส่งมอบรถในเดือนกรกฎาคมนั่นก็คือ BYD Dolphin นั่นเองครับแต่ว่า Dolphin ที่เปิดตัวในไทยครั้งนี้ฮะคุณผู้ชมยังไม่ใช่รุ่นท็อปสุดของเขานะครับอันนี้คือรุ่น standard เท่านั้นเปิดตัวได้ดีครับสำหรับงานมอเตอร์โชว์ครั้งแรกของเขาครับ 2,737 คันครับ ต่อมาครับคุณผู้ชมถอยลงมาเรื่อยๆนะฮะแต่ก็มากกว่าปีที่แล้วครับอันดับ 8 ของเราครับนั่นก็คือนิสสันนั่นเองครับ ย้อนกลับไปมอเตอร์โชว์ปีที่แล้วครับนิสสันมีการจองอยู่เพียงแค่ 1,620 คันเท่านั้นครับแต่ในปี 2023 นี้ครับกระเตื้องขึ้นมาเยอะมากครับสำหรับนิสสันมียอดจองในงานทั้งสิ้น 2,808 คันครับเพิ่มขึ้นมากกว่า 70% เลยนะครับคุณผู้ชม รุ่นที่ขายดีที่สุดครับหนีไม่พ้นเครื่องยนต์ e-power ของเขานั่นก็คือ Nissan Kicks นั่นเองครับหากคุณผู้ชมไปลอง test drive ดูแล้วครับต้องบอกว่าน่าจะติดใจเหมือนกันนะเพราะว่าขุมกำลังตัวนี้ครับคุณผู้ชมมันเป็นขุมกำลังที่ยังใหม่ในบ้านเรานะครับแล้วก็เป็นจุดขายสำคัญของทางนิสสันเขาด้วยนอกเหนือจากนั้นครับอันดับ 2 ก็คือเดอะแบกประจำค่ายอย่างนิสสันอัลเมร่าครับมียอดขายที่เพิ่มขึ้นนะครับแต่ผมแอบกระซิบคุณผู้ชมนิดนึงครับอัลเมร่ากำลังจะเปิดตัวในเดือนเมษายนนี้แล้วครับรถที่คุณจองเข้าไปในงานมอเตอร์โชว์ฮะมันคือโฉมเก่าแล้วก็รถค้างสต็อกที่รอระบายเท่านั้นนะฮะอย่างกับน้ำท่วมกรุงเทพ ประมาณนั้นครับ เดี๋ยวอาจจะต้องรอดูอีกทีครับว่านิสสันอัลเมร่าในโฉม Minor Change ครั้งนี้เนี่ยจะเปิดตัววันไหนของเดือนเมษายน มีการแต่งหน้าทาปากที่สวยสดงดงามเพิ่มขึ้นนะครับ หากใครยังไม่เคยดูโฉมใหม่ของนิสสันอัลเมร่าในช่อง Autolism ของเราครับมีการทำคลิปวิดีโอโฉมใหม่ไว้ให้ดูเรียบร้อยแล้วครับ กดไปส่องกันได้ฮะก่อนจะจ่ายเงินจองนั่นเองครับ อันดับที่ 7 ครับ กระเตื้องขึ้นมาพอสมควรเหมือนกันครับ นั่นก็คือ Mazda นั่นเองครับ ในปีนี้ครับ Mazda มียอดจองทั้งหมดก็คือ 2,989 คันครับ ขยับขึ้นมาเล็กน้อยเท่านั้นครับ แล้วก็เบอร์ 1 ในการจองเขานั่นก็คือ Mazda 2 นั่นเองครับคุณผู้ชม กระซิบอีกนิดนึง Mazda 2 ที่คุณผู้ชมจองเข้าไปในงานเนี่ยมันคือ Mazda 2 โฉมปัจจุบันใช่ไหมฮะ แต่ว่าที่ญี่ปุ่นครับมันมีการเปิดตัวโฉมใหม่ไปแล้วครับ นั่นก็คือโฉม Minor Change ของ Mazda 2 2023 ครับ และในไทยก็จะมีการเปิดตัวภายในปีนี้ด้วยนะครับ บอกคุณผู้ชมอีกนิดนึงแล้วกัน คือผมเห็นตัวจริงมาแล้วฮะคุณผู้ชมแต่เห็นมาจากข่าวนะครับ คือมันเหมือนกันเป๊ะเลย แทบจะไม่มีการเปลี่ยนแปลงอะไรเลยครับสำหรับ Mazda 2 Minor Change ในครั้งนี้ เครื่องยนต์ มิติตัวถัง ทุกอย่างแทบจะเหมือนเดิมทุกอย่างครับ อาจจะต้องรอดูนะฮะว่าการเปลี่ยนแปลง Mazda 2 ในประเทศไทย จะมีอะไรที่มันว้าวซ่ามากกว่าเวอร์ชันญี่ปุ่นบ้าง แฟนๆ Mazda อาจจะรอไม่นานภายในปีนี้อย่างแน่นอนครับคุณผู้ชม อันดับที่ 6 ครับคุณผู้ชมต้องบอกว่าตกอันดับมาไกลเหมือนกันนะครับสำหรับ Isuzu ครับ Isuzu ในงานนี้ครับมียอดจองทั้งสิ้นมากกว่าเดิมนะครับแต่ว่ามียอดจองเพียงแค่ 3,064 คันเท่านั้นนะครับปีนี้ครับ Isuzu ก็จะมีการเปลี่ยนแปลงเกี่ยวกับรถยนต์รุ่น Isuzu D-Max ของเขานะครับแต่การเปลี่ยนแปลงนี้ผมไม่แน่ใจนะครับว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงในด้านของรุ่นย่อยหรือจะมีรุ่นพิเศษรุ่นตกแต่งพิเศษก่อนจะมีการ Minor Change ในปีต่อๆไปครับถึงยังไงก็แล้วแต่ครับถ้าหากว่าเราเทียบรถยนต์กระบะในประเทศไทยจริงๆครับ Isuzu ก็คือเบอร์หนึ่งจากยอดขายในปีที่ผ่านมาครับ อันดับที่ 5 ของงานนี้ครับนั่นก็คือรถยนต์จากค่าย Great Wall Motor ครับเรียกได้ว่าเป็นม้ามืดของเมืองจีนเลยก็ว่าได้นะครับเพราะว่า Great Wall Motor ในปีนี้ครับคุณผู้ชมมียอดจองเพิ่มขึ้นกว่า 100% เลยนะครับเพราะว่าปีก่อนหน้าครับมียอดจองเพียงแค่ 1,520 คัน อันดับ 5 ในปีนี้ครับ Great Wall Motor จัดไปหนักเลยฮะสำหรับ 3,117 คันในงานมอเตอร์โชว์ครับต้องบอกว่าเยอะมากนะฮะเป็นเปอร์เซ็นต์การเปลี่ยนแปลงที่เยอะที่สุดในงานเลยก็ว่าได้ครับแน่นอนแหละครับคุณผู้ชมถ้าหากว่าเราดูลายของ Great Wall Motor ทั้งหมดเนี่ยรถยนต์ในแบรนด์ลูกของเขาทั้งหมดเนี่ยคือมันแทบจะครอบคลุมทุกอย่างในประเทศเราไปแล้วนะครับสำหรับรถยนต์ที่ตั้งแต่ไซส์กลางขึ้นไปนะครับรถยนต์ไฟฟ้าครับก็จะมีแบรนด์ลูกอย่าง ORA ครับที่เป็นรถยนต์ไฟฟ้าหน้าตาคล้ายๆ Porsche นะฮะคุณผู้ชมตะมุตะมิน่ารักครับหรือว่าใหญ่ขึ้นมาหน่อยครับก็จะมี Haval Jolion ครับ Haval S6 ครับคุณผู้ชมคือหลากหลายรุ่นจริงๆครับที่ครอบคลุมสำหรับลูกค้าชาวไทยครับต้องบอกว่า Great Wall Motor ทำราคาดีครับแล้วก็ทำการตลาดค่อนข้างดีเรียกความไว้วางใจจากลูกค้าชาวไทยได้อย่างดีเยี่ยมครับ อันดับที่ 4 ครับคุณผู้ชมอีกหนึ่งค่ายครับที่แซงทางโค้งขึ้นมาเป็นอันดับ 4 ครับแล้วก็มียอดการเปลี่ยนแปลงมากถึง 70% ครับนั่นก็คือ Suzuki นั่นเองครับปีก่อนหน้าครับงาน Motor Show Suzuki มีการจองอยู่เพียงแค่ 2,204 คันนะครับแต่ว่าปีนี้เนี่ย Suzuki กวาดไปถึง 3,887 คันรั้งอันดับ 4 ครับแล้วก็หนึ่งในรุ่นรถยนต์ที่ขายดีที่สุดของเขาครับนั่นก็คือ Suzuki Jimny นั่นเองครับ insert ภาพมาประมาณนี้ครับตัวนี้เนี่ยมันไม่ได้มีขายตลอดนะครับมีโควต้าไม่กี่คันเท่านั้นในประเทศไทยที่รับจองครับคุณผู้ชมจิมนี่รุ่นเดียวเนี่ยกวาดไปเกือบ 1,900 คันครับก็คือครึ่งหนึ่งเลยเกินครึ่งซะด้วยซ้ำครับหน้าตาดีแล้วก็ราคาดีนะครับสำหรับจิมนี่หลายๆคนสายลุยสายออฟโรดหรือว่าสายแคมป์ทั้งหลายเนี่ยจิมนี่นี่ก็คือเหมาะสมสุดๆเลยครับหน้าตาน้องนี่เหมาะสำหรับลุยมากๆครับรั้งอันดับ 4 ในปีนี้ครับสำหรับยอดจอง 3,887 คันครับ อันดับ 3 ครับคุณผู้ชมมามืดจากจีนอีกแล้วครับสำหรับ MG ครับมียอดจองทั้งสิ้น 3,929 คันครับ MG เลือกทำการตลาดในประเทศไทยได้สักพักใหญ่ๆแล้วนะครับคุณผู้ชมแล้วเขาก็มีการทำการศึกษาการตลาดในประเทศไทยรวมถึงศึกษาพฤติกรรมของลูกค้าประเทศไทยอย่างดีเยี่ยมครับที่เปิดตัวไปได้ไม่นานครับสำหรับ MG EP นั่นก็คือรถยนต์ไฟฟ้าสไตล์แวกอนของเขานะครับยอดจองสูงปรี๊ดครับสำหรับรุ่นนี้แล้วก็เป็นรุ่นที่จองเยอะที่สุดสำหรับ MG ในงานนี้ด้วยนะครับจริงๆ MG EP คันนี้ครับก่อนหน้านั้นเขาชื่อว่า MG ES นะครับคุณผู้ชมรุ่นเก่ายังส่งมอบไม่หมดเลยฮะรุ่นใหม่เปิดตัวแล้วคันเก่ายังไม่ได้ส่งมอบคันใหม่ก็ต้องมาซื้ออีกครับอาจจะต้องรอดูนิดนึงนะครับผมไม่แน่ใจว่า MG แก้ไขปัญหาตรงนี้ยังไงลูกค้าที่จองโฉมเก่าไปจะได้โฉมใหม่เลยไหมใครจองไปแล้วได้รับคำตอบยังไงคอมเมนต์บอกเพื่อนๆนิดนึงนะครับอันดับ 3 ในปีนี้ครับสำหรับยอดจอง 3,929 คันครับ อันดับ 2 ครับคุณผู้ชมนั่นก็คือ Honda นั่นเองครับด้วยยอดจอง 4,304 คันครับแล้วก็รุ่นยอดนิยมที่สุดในงานนี้ครับก็คงหนีไม่พ้น All New Honda CR-V ใน Generation ใหม่นี้ครับเปิดตัวปุ๊บรับจองปั๊บรวมถึงยังเสริมทัพด้วย Honda City Minor Change ด้วยครับคุณผู้ชม2รุ่นนี้ก็กลายเป็นเดอะแบกประจำงานแต่ว่ารุ่นอื่นๆของ Honda ก็ได้รับความนิยมไม่แพ้กันนะครับโดยรวมแล้วก็คือยอดจองทั้งหมดดันขึ้นมาทำให้ Honda อยู่อันดับ 2 ในปีนี้ครับโดยยอดจองทั้งสิ้น 3,404 คันสำหรับงานมอเตอร์โชว์ปีนี้ครับ อันดับ 1 ครับคุณผู้ชมคนที่คุณก็รู้ว่าใครครับนั่นก็คือพี่ใหญ่แห่งวงการยานยนต์ของประเทศไทยเราครับโตโยต้านั่นเองครับมียอดจองทั้งสิ้น 6,042 คันนะฮะคุณผู้ชมเดอะแบกประจำค่าย หรือว่ารถยนต์รุ่นที่ได้รับความนิยมเป็นอันดับหนึ่งเนี่ยก็คงหนีไม่พ้น Toyota Yaris Ativ นั่นเองครับ ถึงแม้จะมีการปรับราคาเพิ่มขึ้นในปี 2023 10,000 บาทนะครับคุณผู้ชม แต่ว่ารุ่นนี้ครับก็ได้รับความนิยมอย่างดีเยี่ยมครับ ไม่ว่าจะด้วยราคาเอง หรือไม่แม้แต่ออปชันที่ทาง Toyota จัดสรรให้กับลูกค้าชาวไทยครับ เรียกได้ว่าคุ้มค่าคุ้มราคาจนมองข้ามเรื่องเครื่องยนต์บล็อกเดิมไปเลยครับ คุณผู้ชมครับ หากคุณผู้ชมจอง Toyota Yaris Ativ ในเดือนนี้นะครับ หรือว่าในช่วงงาน Motor Show เนี่ย คุณรับรถอีกทีนะฮะ อาจจะช้าที่สุดนั่นก็คือปลายปีนี้เลยนะครับ ฟังไม่ผิดครับคุณผู้ชม เพราะว่าจากงาน Motor Expo ปลายปีที่แล้วครับ หลายๆ คนยังไม่ได้รับรถเลยนะครับ ยิ่งตอนนี้ครับ Toyota ประกาศแว่วๆมาผ่านเซลล์ทั้งหลายในโชว์รูมครับ ว่ารุ่นบางรุ่นที่รับความนิยมมากเนี่ย จะขอหยุดผลิต 1 เดือนครับสำหรับเกรดย่อยของ Toyota Yaris Ativ แฟนๆที่จองไปแล้วครับอาจจะต้องอดใจรอนิดนึงครับ แล้วคุณผู้ชมล่ะครับ คนไหนจองไว้แล้วตั้งแต่ปลายปี ได้รับรถบ้างหรือยัง คอมเมนต์บอกเพื่อนๆได้ที่คอมเมนต์ด้านล่างนะครับ แชร์ความรู้กันดีกว่า แล้วทำยังไงดีทำให้เราได้รถไวขึ้น มันจะมีวิธีไหมเนี่ย และทั้งหมดนี้ครับคุณผู้ชมนั่นก็คือยอดจองทั้งหมดในงาน International Motor Show 2023 ต้นปีนี้ครับ ฝากติดตามพวกเราด้วยนะครับที่ Autolism ข่าวสารเกี่ยวกับวงการรถยนต์จะพร้อมเสิร์ฟให้คุณในทุกๆวันเลยครับ